ผู้แทนสำนักงานกปร.ขออนุญาต
คนอยู่ใจคนหน้าเดิมๆนั่นแหละ นับตั้งแต่พี่กิจจาพี่ใหญ่ของเรา
นะครับจาก อ่างเก็บน้ำเขาตกนะครับอ่างเก็บน้ำของ ส่งความตัวเองนะครับได้กรุณามาตรวจติดตามในโครงการตรงนี้ด้วยหลายๆครั้งนะครับ
566
เราจะผ่านทางคลองชัยนาทป่าสักนะครับมาทางคลองระพีพัฒน์ 2 จุดเช่นเดียวกันในช่วง 11 ถึง 13 ตุลาคม ตอนยุ1กรัมต่อลิตรถึง 31 พฤษภาเราจะปล่อยไปอิสระคือไม่ไหลลงมาที่สมทบที่เป็นตัวกักตัวหน่วงน้ำไม่ได้สำหรับที่จะลดปัญหาอุทกภัยของจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งอยู่ในลุ่มน้ำของปราจีนบุรีส่วนอีกลุ่มหนึ่งนะครับก็เป็นอ่างเก็บน้ำแสคอ นะครับก็อยู่ในลุ่มของโตเลสาบอันนี้ก็จะออกไปทางประเทศเพื่อนบ้าน
ในการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษานฤบดินทรจินดานะครับขอนำเรียนในประเด็นของการบริหารจัดการน้ำอ่างนฤบดินทร์และยุทธศาสตร์ในการพัฒนาพื้นที่โครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาอย่างมีส่วนร่วมดังนี้ครับในประเด็นของในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำอ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์
กราบเรียนท่านองคมนตรีครับผมนายปิยดานิยกิจหัวหน้ากลุ่มพัฒนาและส่งเสริมอาชีพการประมงรักษาราชการแทนท่านประมงจังหวัดปราจีนบุรีครับ แต่ตอนนี้กำลังที่ว่า สร้างชื่ออ่างมีปลาชะโดครับแล้วก็ปลายี่สกเทศครับ
ชะโดมันไม่ไล่กินลูกปลา
น้ำน้อยไปไหมคะ
น้ำเหรอ มาอีก
นี่ปลาอะไรคะ
จะไหวไหมจะไหว
ท่านก็บอกว่าได้ ก็ทำกิจกรรมกันต่อเนื่องมาเรื่อยๆแล้วที่
ขอบหรือเป็นแนวแนว
สมมติบอกบ้านเราอยากได้อะไรถังเก็บน้ำฝนกินหมดแล้ว
ผลนะครับแล้วก็พืชผักนะครับ ในปี 63 นี่นะครับปี 63 ปลายปีเนี่ยนะครับ
ของเราผมเก็บหมดแล้วครับ